สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลอตเตอรี่ สอง ตัวทั้งบนและล่างก็ออก เจ็ดสาม นะครับยินดีด้วยกับท่านที่ถูกลอตเตอรี่นะครับทีนี้มาดูที่ SET ของเรานะครับ ก็ยังคงลบอยู่ สิบจุดสามห้า จุดนะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปเยอะ เราก็ดีดกลับขึ้นมา
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
ก็แสดงว่ามีแรงซื้อย้อนขึ้นมา ก็หมายความว่าเขายังจะไม่คงลงเร็วๆไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เร็วๆนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ยังมีโอกาสอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไปอีกหลายวันนะครับ ในขณะที่น้ำมันก็ร่วงลงแรงนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ Brent Spot ลด แปดสิบ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าทองคำก็กระโจดขึ้นมานะครับ สินทรัพย์มั่นคงนะครับ เหมือนกับตัวบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์ก็ทะยานขึ้นมานะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็บวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ก็เหมือนกับว่าสัปดาห์ไตรมาสถัดไปก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สองพัน นะครับ เราก็รอลุ้นกันต่อไป ส่วนเรานะครับก็จะมาสแกนหุ้นกันนะครับว่าจังหวะของหุ้นนั้นจะต้องมีตัวที่มีโอกาสที่ทำกำไรนะครับ หลังจากที่ราคาของ SET นั้นก็ถือว่าร่วงลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แท่งเทียนบอกว่าราคาในวันถัดไปมีโอกาสจะเปิดกระโดดขึ้นมานะครับ จะเป็นคล้ายๆไส้เทียนนะครับ เป็นเหมือนโดจินะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาก็จะต่อสู้กันนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะเหมือนโดจิก็ขึ้นลงๆ แล้วก็มีโดจิตรงกลางนะครับเรามาดูกันที่การตั้งค่าของเราในการสแกนนะครับ เราก็จะสแกนจากการอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็คือเป็นแนวโน้มนะครับว่าจะสแกนคือเราจะเอาแบบราคาที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เอาทั้งสองตลาดเลยนะครับ ทั้งตลาด SET แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ กด save กด run scan นะครับ เราก็จะจะเห็นค่าที่หุ้นที่มีโอกาสที่จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปโดยมี volume เป็นตัวนำนะครับ ในที่นี้เราจะเน้น volume นะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ดูตัวแรกนะครับจะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ซึ่งมี volume อยู่ล้านเจ็ดนะครับ ติดตามติดตามกันมาได้ตลอดนะครับ เกี่ยวกับ volume นะครับ จะเห็นว่าคลิปก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ ก่อนหน้านู้นก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัว แต่ว่าตัวที่นำๆก็จะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็มี volume เข้ามาอย่างหนาแน่น พร้อมกับราคาที่โดดพุ่งขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้า SET ถ้า SET ไม่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ ถ้าเกิด SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ราคา ดับเบิลยู เอช เอ จะพุ่งขึ้นไปที่ ห้า บาททีเดียวนะครับ เราก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงเข้าไปดู indicator ของเขาโดยการโหลด indicator ที่ใช้ประจำนะครับ เพื่อดูทิศทางของราคานะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายว่าราคาใน ดับเบิลยู เอช เอ วันพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสเปิดพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง แล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่ง ไอ้ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ สี่จุดหนึ่งสอง ถึง สี่จุดหนึ่งแปด นะครับพรุ่งนี้นะครับ ราคาก็จะเป็นประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าท่านยังไงต้องติดตามติดตามดูต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดมี volume เข้านะครับ เราดูก่อนนะครับว่าวันนี้มี volume เข้านะครับ แล้วก็ราคา อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ก็คือจังหวะที่จะ sideway up ขึ้นไปที่ overbought คือ เจ็ดสิบครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยังเหนือกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็เส้น สองร้อย วันอยู่ด้านล่าง แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ก็ราคาก็อาจจะมีโอกาสถีบขึ้นไปถึง สี่จุดหนึ่งแปด ก็รอติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับถ้าไม่เชื่อท่านก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ เราก็เล่ามาหลายคลิปแล้วก็เจาะลึกหลายๆอย่างนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ใน Channel นี้ก็จะมีให้ท่านได้รับชมนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเราเชียร์นะครับ แต่จริงๆคือเราไม่ได้เชียร์นะครับ เราสแกนมาจากโปรแกรม Aspenmobile นะครับ แล้วโปรแกรมก็บอกว่าตัวนี้มี volume เข้ามากสุดนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เชียร์ไม่ได้ให้ท่านได้ลงทุนอย่างใดนะครับ เราสแกนมาจากการดู volume นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับแล้วเนื่องจาก volume ที่มี volume งาม แล้วก็ยังจะต้องมี indicator สวยงามก็คือมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ในปริมาณที่เราได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็มี volume เข้านะครับ อย่างที่เราทำให้ท่านดู ตัวถัดมานะก็จะเป็น Tesco นะครับ Tesco Tasco นะครับ Tasco นะครับ จังหวะของมันก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปอยู่บริเวณ linear regression ด้านบนสุดก็คือช่องสีเขียวใหญ่ๆนี่ครับเขาก็จะอยู่เรียเรียเขาเรียก sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ ราคาก็ยังคงจะต้องอยู่ปิ่มๆราคาด้านบนก็คือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ หรือ ยี่สิบจุดหกสาม นะครับ ในวันถัดไปนะครับ เนื่องจากว่า อาร์ เอส ไอ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงมีโอกาสชี้ขึ้น แล้วก็แถมว่าวันนี้มี volume เข้าทั้งภายนอกภายในอันนี้อันนี้เป็น volume ภายนอก เอ็น เอ็น วี แล้วก็ volume ภายในนะครับ ก็ indicator ทุกตัวก็บ่งบอกว่าราคาจะขึ้นไปนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามแบบนี้อย่างที่เราได้ร่ำเรียนมาว่าจังหวะแต่ละตัวมันจะเป็นยังไงใน indicator แต่ละตัวนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามนั้นนะครับ ถัดมานะครับ ARIP นะครับ ARIP ARIP นะครับ ARIP ก็ลักษณะล่าสุดเป็นแท่งเทียน doji นะครับ เป็นไส้เทียน doji ก็หมายความว่านะครับ ในวันถัดไปนะมีโอกาสที่จะ เปิด ตรง doji แล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนสุดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ overbought คือ เจ็ดสิบ แปลว่าวันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ ของ ARIP นั้นมี volume เข้ามาเล็กน้อย แต่ว่า ลักษณะของราคาจะ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจว่าราคาจะพุ่งขึ้นหรือจะลง แต่ดูแล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ถ้าพรุ่งนี้ เซ็ตเปิดมาบวกนะครับ ก็อาจจะบวกเล็กน้อยนะครับพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เซ็ตสามารถ ดีดยืดีดดีดพื้นยืนกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็เหมือนกับมี volume ขึ้นมานะครับ ก็ตามจังหวะของเซ็ตก็น่าจะค่อยๆบวกขึ้นมาก่อนที่เขาจะค่อยๆ sideway down ลงไปนะครับ อันนี้เราก็บอกมา สาม ตัวแล้วนะครับ อีกตัวนึงนะครับ ยงนะครับ ยงก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ หุ้นก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แม้ว่าตัวนี้ยังมองไม่เห็นเส้นสองร้อยวันนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ เราดู อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นนะครับ แม้ว่า volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ volume ภายนอกก็เข้ามาเช่นเดียวกัน ราคาแบบนี้นะครับที่มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะไปยืนเหนือแถวแถวแถว linear regression ด้านบน ก็คือราคา สองจุดห้าเก้า หรือ สองจุดหกห้า ก็เป็นไปได้ท่านนักลงทุนก็ลองติดตามดูนะครับ ถัดมานะครับประภาสที่มี volume เข้ามาน้อยนะครับเพียง แปดหมื่นหกพัน แต่ในคำว่าน้อยนี่ก็คือเขาเคยเข้ามาหลายครั้งแล้วนะครับ จังหวะเขาก็จะเป็นจังหวะที่ sideway ขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้ต่ำสุดก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้ราคาก็จะค่อยๆชี้ขึ้นไปตาม เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ โดยที่มี volume เข้าแม้ว่าจะเข้าเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ยังมีจังหวะ sideway up ขึ้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขอให้ท่านนักลงทุนได้ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงท่านลงทุนก็ควรจะพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับ อย่าอย่าอย่าเชื่อเราทั้งหมดนะครับ แต่จงให้เชื่อ จำนวนทิศทางและเชื่อ indicator ของกราฟที่มีแหล่งอ้างอิงนะครับ ตามนั้นนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ มาเรียนให้ท่านได้เห็นนะครับหุ้น ห้า ตัวสำหรับวันนี้ จริงๆมันมีอีกเยอะนะครับ แต่ว่าก็ไล่เรียงตาม value แล้วก็ค่า volume นะครับ ก็ เราก็สรุปให้ท่านคร่าวๆได้เพียง ห้า ตัวนะครับ ก็ไว้พบกันในคลิปถัดไป ถ้าเกิดท่านชอบคลิปนี้ กรุณากดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอความกรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบคลิปกันถัดไป สวัสดีครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ